สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเอ่อคู่ที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ ทะเลาะกันแล้วก็ งอนกันก็ได้นะคะ คุยกันน้อยหรือว่า <coughs> แทบไม่ได้คุยกัน การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัว ทิ้งลิงก์ ไลน์ โอ เอ ไว้ที่ รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอดูพลังงานหลักฝั่งคุณก่อน The Judge อืม Judgment โอเค เอ่อ พลังงานหลักขอขยายในตัวคุณหน่อยนะคะ ทำไมเป็นไพ่ The Judge สองถ้วย สิบไม้เท้า อ๋อ ขยายฝั่งเขาด้วย ฝั่งเขาเป็น Judgment The High Prince อัศวินถือถ้วย โอเค ความสัมพันธ์เนี้ย อ่ะ มาที่พลังงานฝั่งคุณก่อนนะคะ ถ้าพลังงานในความสัมพันธ์น่ะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทั้งรักแล้วก็ ทั้งเหนื่อย ทั้งรักแล้วก็เหนื่อย คือพอพูดถึงเขาเนี่ย ก็ยังมีความรักอยู่นะคะ ไพ่สองไม้เท้าคือ ก็ต้องการเยียวยาซึ่งกันและกัน รักษาบาดแผลในจิตใจให้แก่กันและกัน แต่ก็มีความรู้สึกว่าทำไมมันหนัก ทำไมมันเหนื่อย ทำไมเราทำอยู่คนเดียว ทำไมเราถึงทำอยู่ฝ่ายเดียว พลัง อ่า ความสัมพันธ์เนี้ยคุณเคยอาจจะเคยมีความสุขมากๆ มากๆนะคะ แล้วก็ เหมือน บัดโดนบั่นทอนมาเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่าโดนบั่นทอนจากอะไร จากความเฉยเมยของเขา อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ หรือว่าเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญให้เวลากับคุณสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้คุณที่เป็นฝ่ายทุ่มเทอะค่ะ คนเราทำไม่เท่ากัน คนที่ทำ มันจะมีคนนึงทำมากกว่า อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนในตัวเขา พลังงานถ้าพูดถึงในความสัมพันธ์ ใช่เขาอาจจะให้ความสำคัญกับ อย่างอื่นมาก มากกว่าคุณ แต่ว่า ตัวของเขาเองอะเหมือนกับคนที่ เขาไม่ค่อย active หรือ action ในเรื่องของความรัก แต่คล้ายๆกับ การมีคุณอยู่อะ มันอุ่นใจกว่าไม่มี นึกออกใช่ไหมว่า คือเขาอะ ไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยจะเป็นไพ่แห่งที่ไม่มีการกระทำอะไรอะค่ะ แต่ถามว่ารักคุณไหม จากตามหน้าไพ่คือรักอยู่ แต่ว่า ก็ไม่ได้คิดที่จะลุกมาทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะนะคะ อ่า อีกอย่างหนึ่งคนคนนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์จะมีกรณีหนึ่งคือความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่สองคนแบบนี้ด้วยก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ต้องปิดบังซ่อนเร้นเนี่ย ถามว่าตัวของเขาอะก็ต้องการมีคุณอยู่นะ ในพลังงานของของเขาตอนนี้ค่ะ อ่ะ เรามาดูกัน เขาเหมือนเป็นคนที่ เอาแต่ใจอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่า นิ่ง ฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งคนคู่กรณีของคุณน่ะ นิ่ง แต่ก็มีการแบบ ซัสเมมีการแอบดูแอบส่อง หรือดูปฏิกิริยาที่คุณจะตอบกลับเขาในช่วงเวลานี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อืม สิ่งที่คุณมองในความสัมพันธ์เนี้ย หลักๆคือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำไมเราจะต้องเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียว แบบนี้ด้วยก็ได้ เพราะไพ่ The Hangman เป็นไพ่แห่ง การเสียสละอะค่ะ คุณอาจจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัวหรืออะไรบางอย่าง เพื่อให้เขามีความสุข หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่ามัน มันคงไม่ดีไป ไปกว่านี้แล้วอะ เหมือนทำอะไรมันก็ไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่ง ขอขยาย The Hangman ในฝั่งของคุณนะ ใช่คุณเหมือนเป็นคนที่ คอยทำอะค่ะ ใน ในความสัมพันธ์เหมือนแบบ ต้องต่อสู้ในความสัมพันธ์คนเดียวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยด้วย ดูเหนื่อยๆเนาะ แล้วเขาล่ะ The Sun สิ่งที่เขามองในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบนะ เวลาที่คุณทำดีๆให้กับเขาชอบ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขาอ่ะเหมือนกับ มองว่าคุณเก่งหรือมองว่าคุณเข้มแข็ง ด้วย ทั้งที่ในใจคุณบางทีเคยเป็น เคยรู้สึกหรือเปล่าว่ามันเหนื่อยจากข้างในอ่ะ เหนื่อยจากข้างในก็คือแบบไม่ใช่เหนื่อยกายอย่างในการทำงานหรือไปวิ่งหรือไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นเหนื่อยแล้วยังมีความสุขถูกไหม อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เขามองนะ ถ้าเอาแบบ ดาร์กเลยอะ ที่ตัวคุณอาจจะมีการแบบ ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักหรือคอยบ่นหรือคอยจู้จี้เขา อันเนี้ยจะมี อยู่ด้วยนะ ความ อ่า เพราะว่าเราไม่เข้าข้างใครจะมีเคสกรณีราชินีถือไม้เท้าจะเป็นอยู่ในช่วงที่บางทีเราก็หงุดหงิดง่ายเหมือนกัน หรืออารมณ์แบบว่าสวิง เพราะว่าเราเหนื่อยก็ได้ค่ะ อืม บางทีคนคนนี้ก็มองแบบนี้เหมือนกันนะ เราเหนื่อยในคนที่เหนื่อยในความสัมพันธ์มันจะมีช่วงที่แบบ เรียกร้องหรืออะไรบางอย่างด้วย ตัวคุณเองอะถามว่า เดี๋ยวนะคะ ราชาถือไม้เท้า Justice เอาจริงๆแล้วคุณก็อยากตัดคนคนนี้เหมือนกัน แต่บางทีแบบ ทำไม่ได้อย่างที่พูด สักสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะเคยทุ่มเทมากๆ ทุ่มเทแล้วอาจจะเสียดายในสิ่งที่ เราทุ่มเทลงไปแบบนี้ด้วยก็ได้ อีกอย่างหนึ่ง คุณไม่รู้ว่าคุณจะเข้าหาเขายังไงจนเรารู้สึก อึดอัดใจตัวเองแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ บางทีแบบอารมณ์สวิงอะ ใน ในเรื่องของความรักครั้งเนี้ย พอ พอพูดถึงนะ คุณเองคุณก็พยายามควบคุมไม่ ไม่ทักหาก่อน ไม่ทำอะไรก่อนในความสัมพันธ์ พยายามหันหลังให้กับความรู้สึก หรือพยายามหันหลังให้กับเขาเหมือนกันนะ ฝั่งของเขาล่ะ เจ็ดดาบ เจ็ดเหรียญ เจ็ด หกเหรียญ เอาจริงๆเขาก็ยังละล้าละลัง ละล้าละลังหมายถึงว่าถ้าตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันอยู่อะ เอ้ย ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ หรือมีปัญหากัน จะบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องของคุณนะ เออ ยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องของคุณ แต่เพียงแต่แบบเหมือนกับไปโฟกัสหรือไปทำอะไรที่ทำได้ก่อนตอนนี้ อย่างเช่นการงานอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ หรือให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวหรือบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ คุณเหมือนโดนแบบ ถูกทิ้ง ถูกเทอะไรแบบเนี้ยด้วยนะ แล้วสิ่งที่เขากำลังนำมาในความสัมพันธ์เร็วๆนี้ล่ะ คู่ที่มีปัญหากัน เจ็ดถ้วย ยังจับต้องไม่ได้อะ เด็กถือถ้วย หืม ขอขยายไพ่สามถ้วยนะคะ เจอเฮอร์มิต โอเค แล้วคุณล่ะ ค่ะ สิบเหรียญ Hierophant หนึ่งถ้วย เอาอย่างนี้ฝั่งคุณน่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากเขาคือ บางทีอ่ะอาจจะเป็นข้อความหรือเป็นอะไรที่ คุณจะได้รับจากเขา อาจจะเป็นแบบบางทีนะเป็น สื่อที่มองไม่เห็นคือคุณทั้งสองคนนะมี มีความผูกพันกันที่สามารถสื่อถึงกันได้ <coughs> ดูท่าทางอ่ะ จะเป็นในเรื่องของ การที่ตัวเขาอ่ะ อาจจะส่งสัญญาณบางอย่างมาถึงคุณในเรื่องของ บางทีเป็นข้อความที่แบบเราเห็นตามคลิปวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเพลง เหมือนอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะ แต่มันมี The Hermit ไง ขอดู The Hermit หน่อย คือเขาอะจะเหมือนค่อยๆเข้าหาคุณนะ ไม่ ไม่แน่ใจว่าอาจจะมี ตัวกลางอะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อน หรือคนรู้จักอะนำข่าวเขาอะมาให้คุณได้รู้ แต่เขาอะเป็นคนบอกให้เพื่อนอะนำข่าวมาให้รู้ หรือแม้กระทั่งนะคะ ถ้ารู้จักกันทางสื่อโซเชียลหรือมีสื่อโซเชียลกันอยู่นะ จะเป็นในเรื่องของตัวเขาก็จะแบบเหมือน โพสต์อะไรที่มัน สื่อถึงคุณน่ะ เขาจะยังไม่กล้าเข้าหาแบบตรงๆ ที่เป็นการง้อแบบตรงๆ เพราะเขาเดาทางคุณไม่ออกว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขา ถามว่าถ้าตัวเขาอะกล้ากลับมาขอโทษคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสนะ เพราะว่าเวลาช่วงวันเวลาที่ดีอะก็ดีมากๆเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ จากตามหน้าไพ่อะบางทีแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังมีปมในใจที่ยังไม่ได้รักษาให้ถูกจุดแบบนี้ด้วยนะ อัศวินถือดาบ ควีนถือถ้วย เขายังต้องการคุณอยู่ในชีวิตแม้ตอนที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เขาจะทำเป็นผลักคุณออก หรือทำเป็นไม่แคร์ไม่สนใจ แต่ก็เหมือนคนที่อยากให้คุณรั้งเขาเอาไว้อะค่ะ จุดยืนของคุณ คุณไม่ได้ต้องการอะไรที่มันหวือหวาโรแมนติกมากมายนะในความสัมพันธ์ คุณแค่ต้องการให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นหรือประมาณว่ามีความสุขเท่านั้นเอง สิ่งที่เขาจะทำให้คุณเห็นคืออะไร หนึ่งดาบ หกดาบ The Fool The Fool เป็นการเริ่มใหม่ คนที่เคยหันหลังให้กับคุณ คนที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้คงจะจบไปแล้ว เขาจะเริ่มใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือไม่พูดถึงเรื่องอดีตอะ คือไม่พูด ไม่ได้มีการปรับความเข้าใจกันนะ ในตอนแรกถึงบอกว่าปมในใจของคุณมันจะยังไม่ได้รับการเคลียร์ แต่เหมือนเป็นการ The Fool คือการตีเนียนๆกลับมา พายเรือกลับมา อืม ห้าเหรียญ เขาจะรู้ได้เลยว่าคุณไม่ ไม่มั่นใจหรือไม่เชื่อใจเขาอีกอะค่ะ แต่คุณก็คุยนะ แต่เหมือนไม่ได้ลงใจแบบ คือไม่ได้แบบหวานแหววกับเขาแบบแต่ก่อนก็ได้นะ The Moon เขารู้เลยว่าคุณค่อนข้างที่จะ สิ่งที่เขารับรู้จากความรู้สึกของคุณคือ คุณไม่ค่อย คุณมองไม่เห็นอนาคตที่มันสดใสในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มัน มันดูมืดๆ อืม ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะ ถามว่า The Fool เนี่ย คุณก็จะต้องดูๆไป เพราะคุณจะมีการเบื่อนิสัยบางอย่างของเขาอะ ที่ทำให้ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะคนเนี้ยพอแบบรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในกรอบ เขาก็จะเหมือนคนที่แบบต้านออกไปอะเนาะ เป็นคนที่แบบคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ด้วยจริงๆคนนี้ทะเลาะกับคุณนะ เถียงคุณไม่ชนะหรอก แต่เหมือนแบบขอเถียงไว้ก่อน ขอทะเลาะไว้ก่อน อะไรอย่างนี้ด้วย โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนได้รัก แล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรัก ทุกๆคนอยากบอกว่าไพ่สเตนก็เป็นไพ่คนรักเก่ากลับมาเพียงแต่แบบมันไม่ใช่การกลับมาโดยที่เราไปตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องกลับมารักตัวเองก่อนด้วยในตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัว ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ขอให้ได้รักได้รับ แล้วก็มีแต่ความโชคดีความสุขเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ